สวัสดีครับผมเซโร่เอฟวันทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกับดัก บ้านนรกนะครับ ไม่ใช่นรกประตูนรกครับ พอคนเปิดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเงี้ย มันจะเกิดการเปิดรูนะครับอ่ะคุณค่ะโอ้เข้าบ้านอ้า เห็นกลไกเลยเมื่อกี้ผมตอนนั้นผมขุดเอาไว้ขุดเล่นกับพี่ วงจรก็เป็นประมาณนี้ มี observer แล้วก็ลาก redstone มาทางนู้นโอ้โห ถ้าเอาหีบมาล่อก็ได้ มีหีบมาล่อ อ่า บล็อก โอเค อย่างแรกนะครับ ผมต้องมีเวอร์ชันที่มี Observer ครับ เล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสิบ นะครับ นี่คือเมืองของผมมันจะหาพาทัวร์เมืองกัน อันนี้เป็นกระทงครับ <laughs> กระทง ทำทำกันเล่นนะ อันนี้โดนัลด์ทรัมป์ครับ ติดลิขสิทธิ์เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบน ไม่เอา งั้นเป็น โดนัลด์ลัม <laughs> แล้วก็บ้านสุดสวย ที่สร้างเองกับมือข้างล่างไม่มีอะไร โอเคครับไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นห้องครับผมไว้นอนกับพี่ตรงนี้ โอเคครับ เราไปเริ่มสร้างกับดักกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณหาที่โล่งๆก่อน ตรงนี้แล้วกัน ให้คุณเตรียมตามผมนะครับ Observer Sticky Piston บล็อกอะไรก็ได้ เชิญบล็อก เห็นแล้วกัน บล็อกแล้วก็ redstone redstone torch แล้วก็ประตู ประตูนี่เอาเป็นทึบๆเลยนะครับ เอาเป็นทึบๆเลยก็ได้ ผมขอเอา ประตูทึบขอแบบนี้ จะสร้าง มืด ไม่มีคอมอะไม่มีไม่มีอันนี้คำสั่ง ไม่สะดวกเลยเขียนจะพิมพ์ไม่ทันอะไร ก็ขอโทษนะเสียเวลานิดนึง ก็บอกนะผมจะไม่ตัดต่อคลิปนะครับคุณอาจจะได้เห็นคลิปไปแล้ว โอเค โอเคครับ ก็จะจบนะ ก็แค่นี้แหละ ก่อนอื่นนะครับให้คุณขุดตรงนี้ บล็อกเดียวเออ แล้วก็ ให้คุณวางอย่างนี้นะ แล้วก็ประตู โอเคครับคุณทดลองอะไร ก็ลาก redstone ไปครับ แล้วก็วางอย่างนี้ นะครับ ครับเสร็จแล้วแล้วก็ทำอย่างนี้ครับลาก redstone มาเลย เดี๋ยวครับแค่นี้แหละ ง่าย คุณตัด redstone ไปวางแล้วว่ากันก็ได้ ลาวา แล้วก็ redstone มา ต่อ redstone โอเคแล้วกบให้หมดเลย กบอย่างให้สงสัยมัน พอกบแล้วมันจะเป็นรูปทรงของบ้านพอดีนะครับ โอ้ยแหลก เดี๋ยวละ ถ่ายไปด้วยอัดไปด้วยมันในนี้ เละเล่นไปด้วยอัดไปด้วยมันแหลก ให้คนทำมายิงยากนะ ที่เงียบไปก็ขอโทษด้วย โอเคครับ ผมพอเล่นสร้างกับดักอะไรเงี้ยผมชอบเงียบๆสร้างวงจรอะไร อันนี้อาจไม่มีเครดิตนะครับผมคิดขึ้นมาเอง ผมไม่ได้ดูมันจากใครครับผมทดลองมั่วๆโอเคก็เสร็จแล้ว เราจะมาทดลองกันดูเลยนะครับ เอาทดลองด้วย วัวน้อยผู้สงสาร วางเออ ก็บายบาย ครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากสวัสดีครับ